สวัสดีทุกคนนะครับ ก่อนจะขุดจอมปลวก เราต้องเตรียมขันห้า ขันห้าจะประกอบไปด้วย กลวยใบตองห้ากลวย ดอกไม้หอม กลวยละสองดอก ธูป สองดอก เทียนสองเล่มนะครับ ใส่ในกลวยหนึ่งกลวย รวมแล้วได้ห้ากลวย ใส่พานไปวางไว้ที่จอมปลวกที่เราจะ ทำพิธีขุดนะครับ เราก็จุดธูปอีกยี่สิบเอ็ดดอกนะครับ เราก็มากล่าวคำขอนะครับ โดยตั้งนะโมสามผลนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พญาปลวกทั้งหลาย
พญาปลวกทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขออนุญาตขุดจอมปลวก
ขออนุญาตติดความปลวก
เพื่อเอาจาปลวก
เพื่อจะ
ไปทำจุลินทรีย์
ไปทำจุลินทรีย์
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ในการกสิกรรม
ในการกสิกรรม
แล้วจะทำบุญไปให้
ให้พระสมุทัย
สาธุ แล้วเราก็ปักธูปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้จอบใช้เสียมขุดนะครับ ขุด เพื่อจะเอาจาวปลวกมาจำนวนหนึ่งนะครับ พิธีกรรมแบบนี้นะครับ เป็นวิถี ของคนไทยที่เคารพธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ดินปลวก เป็นดินที่ดีที่สุดในโลกครับ ปลูกอะไรก็งาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะขุด ให้ดูว่าในในจอมปลวกมีของดีอะไรนะครับ ที่ ดีที่สุดในโลกนะครับ ผมจะให้คุณคุณกิมใช่ครู ได้ขุดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเห็นว่า สักครู่หนึ่งเราก็จะเห็น เห็นจาปลวกครับที่มี ที่มี เชื้อเห็ดโคน สีขาวๆนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็มี กลุ่มไตโคเดอร์มา ที่เป็น ตัวปราบเชื้อรานะครับ แต่ไตโคเดอร์มากลุ่มนี้ ไม่กินราเห็ดนะครับ นี่ฮะคือ ไตโคเดอร์มา ที่ใช้ปราบเชื้อราเชื้อไวรัส ที่เป็นศัตรูปฏิปักษ์ต่อพืชได้ทุกชนิดครับ เห็นว่าเราเนี่ย เห็นจอมปลวกนี้นะครับ มีอานุภาพมีพลังมหัศจรรย์มาก ผมเรียกว่าแม่ธรณีครับ เราไม่ต้องเอาไปเยอะครับ เราไปจำนวน แค่ พอสมควร เพียงเท่านี้ ผมสามารถขยายได้ ขยายเป็นหัวเชื้อได้ประมาณ เป็นหมื่นๆลิตรครับ ท่านพี่น้อง ซี แอล เอ็ม ทุกท่านครับ ปลวก ทำให้เกิดเห็ดโคน ดังนั้น จุลินทรีย์จากจอมปลวก มาตรฐาน earthsafe อินทรีย์วิถีไทย จึงมีประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อวงการกสิกรรมธรรมชาติครับ